สวัสดีค่ะ เซ็ตเปิดร้านพร้อมส่งนะคะ งานหุ่นมีเก็บปลายทางทุกรุ่นค่ะ หุ่นผ้ากำมะหยี่ทางเรามีให้เลือกมากกว่า 10 สีค่ะ มีอะไหล่สีเงินสีทองแล้วก็แขนไม้ค่ะ ทักสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ส่งของทุกวันค่ะ เปิดส่งของ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ หากลูกค้าอยู่กรุงเทพทางเรามีบริการจัดส่ง Messenger ค่ะ หรือจะรับของเองหน้าโกดังได้ค่ะ ไม่มีขายหน้าร้านนะคะ ทางเราขายส่งอย่างเดียวค่ะ ตัวหุ่นก็จะมี งานโชว์หน้าร้านจะมีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกค่ะ อะไหล่สีเงิน สีทอง สีดำ มีล้อ ขอเลือกแบบกับทางแอดมินได้เลยค่ะ ตัวมีหัวมีแขนทางเราก็จะมีหลายรุ่นค่ะ ขอเลือกแบบได้นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ 15 ตัวส่งฟรีเฉพาะเขตกรุงเทพค่ะ หากต้องการรับสินค้าเองสั่งสินค้าเลือกแบบนัดรับสินค้าได้เลยค่ะ หรือจะเรียก Messenger รับของเองได้ค่ะ เช็คของก่อนโอนยอดได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเข้ามาเลือกสินค้าทางเราไม่มีประกอบโชว์ค่ะ สินค้าจะเป็นงานแกะกล่องใหม่ทั้งหมดค่ะ หากมีปัญหาทางเราเปลี่ยนเคลมสินค้าให้ใหม่ค่ะ แจ้งกับทางแอดมินได้ค่ะ ทักสอบถามได้ค่ะ